flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครชอบนิยายวายก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของตัวตายตัวแทน กับตอนที่ ยี่สิบสอง ตอน หลบหนี ลมหวนที่ถูกจับขังเอาไว้ในห้องเก็บของ ได้แต่ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ความเจ็บปวดที่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าตัวเองให้ตาย แต่ก็ไม่อาจเกลียดเขาลงได้ มันโคตรจะทรมาน คุณ หนีไป เสียงใสสะท้อนดังขึ้นในโสตประสาทของคนที่ไร้สติ มันเหมือนเป็นการปิดสวิตช์ความคิดที่กำลังฟุ้งซ่านอยู่ตอนนี้ ให้ดับลง แล้วหันมาสนใจเสียงนั้นแทน คุณ เป็นใครเหรอ ลมหวนถามออกมา ทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีแม้เงาใครสักคน ฉันคือต้นเหตุของเรื่องไง นภาเหรอ รีบเถอะ ฉันมีเวลาไม่มาก ฉันจะนำทางคุณออกไปเอง หลังตู้ไม้นั้น มีหน้าต่าง ลมหวนตั้งสติ แล้วมองรอบห้อง ก็เห็นตู้ไม้เก่าๆจริงอย่างที่เธอบอก คุณพอจะขยับมันออกได้ไหม ขยับมันไปฝั่งซ้าย สิ้นเสียงของหญิงสาว ลมหวนก็ลุกขึ้นไปพยายามขยับตู้ไม้ขนาดใหญ่ตามที่เธอบอก คุณ ต้องรีบทำให้ได้นะ พวกเขากำลังจะมากันแล้ว ลมหวนพยายามใช้แรงที่เหลืออันน้อยนิด ดันตู้นั้นจนขยับออกไปได้ ขณะเดียวกัน หูของเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนนับสิบ ที่กำลังมุ่งหน้ามายังห้องที่เขาอยู่ คุณ ล็อกประตูก่อน เสียงของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้คนที่กำลังจะปีนขึ้นขอบหน้าต่าง เดินไปล็อกประตูห้องด้วยการลงกลอนจากด้านใน ตามที่หญิงสาวบอก แล้วเดินกลับมาปีนหน้าต่างออกจากตัวบ้านไปตามเสียงเรียกของผู้นำทาง จนมาโผล่ที่ห้องควบคุมระบบไฟฟ้าของบ้าน ซึ่งอยู่ทางด้านหลัง ขณะที่ท้องฟ้าเริ่มจะมืดพอดี ก่อนจะออกไป คนที่เรียนช่างไฟมาก็รีบจัดการตัดกระแสไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อที่ตนจะได้อำพรางตัวออกไปได้ง่ายขึ้น และก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเสียงนำทางพาเขามาจนถึงกำแพงบ้านอย่างปลอดภัย ร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ลมหวนยิ้มกว้างออกมา รัก มาได้ไง ท่านปู่บอกให้มาช่วย แล้วพี่พายก็กำลังจะตามมา ขอบคุณนะ คุณ รีบไปกันเถอะ ฉันไม่มีเวลาแล้ว คุณเห็นช่องนั้นไหม ลมหวนมองหาในสิ่งที่หญิงสาวบอก ก็เห็นโพรงดินเป็นหลุมลงไป ลอดผ่านคานกำแพงจากทางด้านใน ทะลุออกไปถึงด้านนอก คุณน่าจะไปได้นะ มันเป็นทางที่หมาของฉันเลี้ยงไว้เคยหนีออกไปเที่ยว สิ้นเสียงของหญิงสาว ลมหวนก็หันกลับมามองรูนั้นอีกครั้ง ถ้าอยู่ในร่างของลมหวน เขาก็อาจจะออกไปไม่ได้ แต่ร่างของธันวาตัวเล็กเท่าลูกหมา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขอบคุณนะ ที่ช่วย ฉันก็แค่ ไม่อยากให้พี่ชายฉัน สร้างกรรมกับใคร คุณไปเถอะ ได้เวลาของฉันแล้ว ไปเถอะครับพี่ลม ลมหวนมองหน้าเด็กตัวอ้วน แล้วก็รีบมุดลงรูนั้นไป นอกกำแพงบ้านเป็นป่าใหญ่ แถมยังมืดสนิท แต่คนที่ไม่มีแม้แต่รองเท้าจะใส่ ยังสาวเท้าเข้าไปในป่านั้นแบบไม่ยำกลัว เดินมาได้สักระยะ ชายหนุ่มก็หันกลับไปมองบ้านหลังใหญ่ที่เขาเลือกที่จะหนีออกมาอย่างอาวรณ์ ผมขออโหสิกรรมให้นะครับ คุณเวหา ลมหวนว่าออกมา พลางเรียกน้ำตาที่หยุดไหลไปแล้วให้ไหลกลับมาอีกครั้ง เมื่อคิดถึงสิ่งที่เวหากระทำกับเขาไว้ ไหวไหมพี่ลม รองเท้าก็ไม่มีใส่ ไหนต้องมาเดินในป่าอีก เสียงของผีเด็กตัวกลมทำให้สายตาที่ทอดมองไปยังบ้านหลังใหญ่ หลุบต่ำลงมามองเจ้าของเสียงอีกครั้ง ไหวสิ รักพอจะรู้ไหม ทำไมผีผู้หญิงคนนั้น ถึงดูรีบร้อนจัง ลมหวนถาม หลังจากที่คิดขึ้นมาได้ หรือเธอจะออกจากบ้านหลังนั้นไม่ได้เหมือนธันวา ที่ไม่สามารถออกไปไกลเกินอาณาเขตของตัวเองได้ ก็ได้เวลาที่เธอต้องไปฆ่าตัวตายไง มันเป็นกิจวัตรที่เธอต้องทำทุกวัน จนกว่าจะสิ้นอายุขัย สิ่งที่ลักเล่ามาทำให้ลมหวนฉุกคิด เรื่องที่เขาฝัน ถ้าผู้หญิงคนนั้นต้องทำเหมือนเดิมแบบนั้นทุกวัน ก็คงจะทรมานน่าดู แล้วทำยังไงถึงจะช่วยเธอได้ ไม่มีใครช่วยใครหนีกรรมได้หรอกนะคะพี่ลม กรรมใดใครก่อ คนนั้นก็ต้องเป็นคนรับ ยังเลี่ยงไม่ได้ เป็นแบบนั้นสินะ สิ่งที่ลักเล่ามาทำให้ลมหวนรู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้นจับใจ พี่ลม ทางนี้ หามันให้ทั่ว นายบอกว่าให้จับเป็นเท่านั้น เสียงของลักดังขึ้น ไม่นานก็มีเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้นไม่ไกล ประกอบกับเสียงฝีเท้าของคนนับสิบ ทำให้ลมหวนที่กำลังคิดต่างๆนานา รีบสาวเท้าเดินตามลักผีเด็กตัวกลมไปอย่างไม่รีรอ ทางนั้นพี่ เสียงฝีเท้าของคนหลายคนดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบของผืนป่าใหญ่ กำลังตั้งท่ามุ่งหน้ามายังทิศทางที่ลมหวนกำลังเดินอยู่ ทำให้ลักชี้บอกให้คนที่วิ่งหนีไม่คิดชีวิตไปหลบอยู่ในพุ่มไม้ เพื่ออำพรางแสงไฟฉายหลายดวงที่กำลังสาดส่องมา ถึงดวงไฟเหล่านั้นจะส่องผ่านจุดที่ลมหวนนั่งอยู่ สวนกันไปมา แต่ทว่า กลับไม่มีใครมองเห็นเขาเลยแม้แต่คนเดียว ไม่นาน ชายชุดดำที่ป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนั้นก็เดินไปอีกทาง ทำให้คนที่ตื่นเต้นแทบจะหยุดหายใจเพราะลมหายใจออกมาเสียงดัง ก่อนจะหันมาสนใจผีเด็กที่พูดขึ้น ผีบังตาพี่ เคยได้ยินไหม ลักว่าออกมาทำให้ดวงตากลมโตหันไปมองผีเด็กตัวกลมพลางส่งยิ้มให้ ขอบคุณนะลัก ไม่ใช่ฝีมือผมหรอก พี่ผู้หญิงสวยๆคนนั้นต่างหากเรา ลมหวนมองตามสายตาของลักไป พลางยิ้มออกมาอย่างดีใจ เมื่อเห็นรอยยิ้มอันทรงเสน่ห์ของผีสาวที่เขาไม่ได้เจอมาหลายวัน ขอบคุณนะคะพี่พลาย เล็กน้อยจ้ะสุดหล่อ พี่ทันบอกว่า เวลาพี่ลมเหลืออยู่บนโลกนี้อีกไม่กี่วัน พี่ทันอยากให้พี่ได้อยู่กับครอบครัวมากกว่าที่จะมาใช้กรรมแทนเขา พี่ทันรู้สึกผิดมากเลยนะ พี่ลม เลยวานให้ผมกับพี่พลายมาดู แต่มันก็ช่างประจวบเหมาะกับที่พี่หนีออกมาพอดี เพราะยังมีท่านปู่อีกที่เป็นห่วงพี่ ขอบคุณทุกคนมากนะ พี่ก็ไม่ได้ทำเพื่อพี่ทันอย่างเดียวซะที่ไหน อีกใน พี่ก็ทำเพื่อตัวเองด้วย แต่ตอนนี้ คงไม่มีหวังแล้ว ต่อไป พี่ต้องรบกวนรักกับพี่พลายด้วยนะครับ เมื่อไม่มีทางเลือก เราก็ยินดีเสมอจากน้องลม พี่ว่ารีบไปเถอะ บริวารของท่านปู่หารถมารับเราได้แล้ว ว่าแต่ นี่เจ้ากรรมนายเวรของเจ้าทัน มันทรมานเราแบบไหนกัน ถึงได้เยินขนาดนี้เนี่ย ลมหวนได้แต่ยิ้มให้กับผีสาวแทนคำตอบ ก็แบบที่ลมหวนลืมไม่ลงจนวันตายยังไงล่ะครับ พี่พาย เสือที่กำลังจะเลี้ยวรถเข้าไปยังโรงแรมที่เพลิงบอกว่าเจอกับเวหา กลับต้องหลับตาปีแล้วเหยียบเบรกกระทันหัน ทำให้สิงห์ที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับ หันมามองน้องชายอย่างสงสัย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไร คนขับรถก็หักพวงมาลัยออกจากโรงแรมทันที ไอ้เสือ เป็นอะไรของมึง สิงห์ถามออกมา แต่ทว่าน้องชายกลับไม่ตอบอะไร เพียงแค่ขับรถต่อไปเท่านั้น ไอ้เสือ มึงจะไปไหน คนร้อนใจถามออกมาอย่างหัวเสีย ก็ ไปรับคนไง ตอบเพียงแค่นั้น คนขับรถอยู่ก็เปลี่ยนจุดมุ่งหมายออกนอกเมือง วิ่งตรงตามถนนไปยังป่าใหญ่ ท่ามกลางเสียงร้องถามของคนที่นั่งอยู่ข้างๆ ไม่นาน สิงห์ก็เงียบเสียงลง เมื่อมองเห็นแสงไฟฉายที่ส่องสว่างอยู่ในป่าหลายดวง ขณะเดียวกัน เสือก็จอดรถและดับไฟหน้าลง รออยู่ที่นี่ เสียงราบเรียบของน้องชายดังขึ้น ทำให้สิงห์หันไปมองเสืออย่างสงสัยอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรออกไป เพียงแต่นั่งรออยู่ในรถเงียบๆเท่านั้น เพราะสิงห์รู้จักนิสัยของน้องชายตัวเองดี ว่าสิ่งที่เขาทำมันย่อมมีเหตุผลเสมอ แต่ที่โวยวายออกไปก่อนหน้า เพียงเพราะว่าร้อนใจเรื่องของธันวามากกว่าเท่านั้น เสือฟุบลงไปกับพวงมาลัยรถ ก่อนจะสะดุ้งสุดตัว แล้วลืมตาขึ้นมาหันมองไปรอบๆด้วยอาการงุนงง สุดท้ายก็หันมามองพี่ชายที่นั่งมองเขาอยู่ข้างๆ เฮีย เรามาอยู่นี่ได้ยังไง ตลกแล้ว มึงเป็นคนขับพากูมา แต่ยังไม่ทันที่สองพี่น้องจะได้ว่าอะไรต่อ ก็มีเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่ง เดินตรงมายังรถของเขาที่จอดอยู่ สิงห์หยิบปืนที่วางอยู่ในลิ้นชักรถออกมา ยื่นให้เสือกระบอกหนึ่ง แล้วตัวเองก็ถือไว้กระบอกหนึ่ง มองเงานั้นอย่างไม่คลาดสายตา แต่เมื่อร่างที่เดินมาบนถนนกระทบกับแสงจันทร์รำไร ทำให้สิงห์รีบเก็บปืนไว้ แล้วลงจากรถวิ่งไปประคองร่างใกล้หมดแรงทันที ทัน อ้อมแขนแกร่งโอบกอดคนตัวเล็กกว่าเอาไว้ พลางมองไปยังใบหน้าใสของคนที่เขาไม่ได้เจอมาหลายวัน เบาๆสิ เดี๋ยวพวกมันก็แห่กันมาหรอก สิ้นเสียงพูดของคนตรงหน้า สิงห์ก็อุ้มคนที่ตนกอดไว้ขึ้นรถที่เบาะหลัง แล้วยัดตัวเองเข้าไปนั่งข้างๆ ก่อนที่เสือจะขับรถออกไป ทั้งที่ยังปิดไฟหน้ารถอยู่ สิงห์กัดฟันกรอด เมื่อเห็นสภาพคนที่นอนอยู่บนตักเขา ร่องรอยแดงเขียวเป็นจ้ำที่อยู่บนตัวขาวๆ ทำให้หัวใจของเขาเหมือนโดนฟ้าผ่า เท้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลของคนตัวเล็ก มีเลือดซึมออกมา ดวงตาเรียวมองไปภาพนั้น จนต้องกำหมัดแน่น ความรู้สึกชายหนุ่มตอนนี้ เต็มไปด้วยห้วงอารมณ์แห่งความคลั่งแค้น ที่เพิ่มขึ้นเป็นมหาศาล มึงไม่ได้ตายหนีแน่ เวหา กูสาบานได้เลย เย้ ลูกเราหนีออกมาได้แล้วค่ะทุกคน และต่อไปจะเป็นยังไงนะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ